ที่ สิบสาม ตุลามหาโศก วิปโยคทั่วล่าประชาสยาม แสนอาลัยพระบาทเจ้าทั่วเขตคาม ในพระนามองค์พระสยามมิน ขอพระองค์เสด็จสู่ทิพสถาน ณวิมานสวงสวรรค์บรรเจิดศิลป์ เหล่าพสกนิกรทั่วธานิน น้อมรำลึกองค์ภูมินทร์นิรันดร์กาล ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารและพนักงานบริษัท ทู เอส ทู พี Entertainment จำกัด และกลุ่มบริษัท J Barter Group Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาพบกันเช่นเคยกับ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบ ห้า ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ แฟนเพลงราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ถ้าเห็นข่าวนี้แล้วคงจะดีใจกันแน่เลยค่ะ กับการจัดคอนเสิร์ตครั้งใหญ่ที่ใช้ชื่อว่า ยี่สิบห้า ปีดวงจันทร์กลางดวงใจพุ่มพวงดวงจันทร์ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราจะไปฟังจากปากของสมาชิกครอบครัวพุ่มพวงดวงจันทร์กันค่ะ
Hotline บันเทิง
สนับสนุนโดย Corolla Altis เร้าใจอีกระดับไม่ขับไม่รู้ Superb King of Water โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า แปด เก้า แปด น้องเพชรพุ่มพวงลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของพี่พึ่งราชินีลูกทุ่งเมืองไทย พร้อมด้วยคุณพ่อไกลสอนและคุณโอ่งสลักจิตน้องสาวของพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ครอบครัวของราชินีลูกทุ่งชื่อดังเดินทางเอาข่าวดีมาฝากแฟนเพลงของพี่พึ่งกันแล้วค่ะ โดยมีผู้บริหารรายการ Hotline Thailand ให้การต้อนรับครอบครัวของพี่พึ่งอย่างอบอุ่นเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเร็วๆนี้จะมีคอนเสิร์ตใหญ่รำลึกการจากไปของราชินีลูกทุ่ง พุ่มพวงดวงจันทร์กับคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า ยี่สิบห้า ปีดวงจันทร์กลางดวงใจพุ่มพวงดวงจันทร์ที่จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบ มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบ เวลา หกโมงเย็นค่ะ ที่เมืองไทย จี เอ็ม เอ็ม Live House ชั้น แปด ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ฉากแสงสีเสียงจัดเต็มครบวงจรแน่นอนค่ะ รวมถึงศิลปินรับเชิญที่จะมาร่วมรำลึกถึงพี่ผึ้ง ราชินีลูกทุ่ง ศิลปินต้นแบบของหลายๆคน ซึ่งบทเพลงของพี่ผึ้งนั้นได้สร้างชื่อเสียงโด่งดัง และยังคงอยู่ในใจของแฟนเพลงตราบจนถึงทุกวันนี้และถ้าใครพลาดจองบัตรชมคอนเสิร์ตใหญ่ที่ใจกลางกรุงเทพแล้วแล้วก็สามารถไปพบกันได้ในงานรำลึกถึงพี่ผึ้งที่วัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรี ในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ค่ะ
ปีนี้ครบรอบวันจากไปของพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ ยี่สิบห้า ปี ปีนี้ยิ่งใหญ่มาก ยิ่งใหญ่ที่สุด ยิ่งใหญ่เพราะว่าวันที่ สิบ มิถุนายน มีการแกรมมี่เขาจัดให้ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น แปด นะครับ มีนักร้องมากมาย นักร้องของแกรมมี่ทั้งหมดมาร้องเพลงพุ่มพวงดวงจันทร์ แล้วก็มีนักร้องรับเชิญทางสตริง ดาราภาพยนตร์ ดรบุ๋มปนัดดา นิวจิ๋ว แล้วก็อีกหลายๆท่าน วันที่ สิบ มิถุนายนที่ จี เอ็ม เอ็ม นะครับ แล้วก็ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด ที่วัดทับกระดานนะครับ ปีนี้ก็คือจัดเหมือนทุกปี แต่ว่ายิ่งใหญ่กว่า เพราะว่าครบรอบ ยี่สิบห้า ปีเหมือนอย่างที่บอกนะครับ ทุกวันมีดารานักร้องมาหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันขึ้นเวที แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่ สิบสาม อะไรนะน้องโอ่งกลางวันกลางวัน
วันที่ สิบสาม จะมีเลี้ยงพระเพลนะคะ แล้วก็จะมีแจกทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าการเรียน
ดีแต่ขาดทุนทรัพย์อ่า
ค่ะ ก็จะเป็นทุนการศึกษาสำหรับทางวัดเป็นคนจัดให้ค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็ถือว่าต้องขอบคุณสำหรับ เอ่อ พ่อแม่ของเด็กๆด้วยนะคะ ที่ยังสืบสานเพลงลูกทุ่งกันอยู่ เพราะว่าเพลง เพลงพุ่มพวงเนี่ยเป็นเพลงที่เรียกว่าเป็นเพลงครู แล้วก็เป็นแม่แบบที่สุดยอดสำหรับเด็กรุ่นใหม่ เรียกว่าเกิดมาปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดว่าอยากฟังเพลงก็ต้องเป็นเพลงของพี่ผึ้ง เรียกว่าเป็นเพลงครู แล้วก็เป็นเพลงที่เอามาฝึกในการประกวด เรียกว่าเป็นเพลงที่ได้รับความนิยมอยู่ตลอดเวลา นี่แหละคือ อ่า อาจจะเป็นเพลงของพี่ผึ้งก็เลยทำให้มีความได้รับ เขาเรียกว่าได้รับความนิยมแล้วก็เป็นอมตะอยู่
วันที่ สิบ มิถุนายนนะครับ เหมือนที่ป๋าพูดไปนะครับ เจอกันที่ จี เอ็ม เอ็ม Live House นะครับ ชั้น แปด Central World นะครับ บัตรหาซื้อได้ที่ Thai Ticket Major นะครับผม แล้วก็ส่วนวัดทับกระดานวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด นะครับ ศิลปิน สองถึงสามร้อย ชีวิตนะครับ ไปกันให้ได้นะฮะ อยากจะบอกว่าวันนี้ ก็รู้สึกต้องขอขอบคุณนะครับ ถึงทุกวันนี้ต้องขอขอบคุณไปทางมิตรรักแฟนเพลงนะครับของแม่พุ่มพวงนะครับ ที่ยังรักพวกเราอยู่ที่ยังให้ความเมตตาอยู่นะครับ ขอบคุณครับ
Hotline Thailand Hotline Thailand.
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย Corolla Altis เร้าใจอีกระดับไม่ขับไม่รู้ ช่วงนี้เราไปชมภารกิจการปฏิบัติงานลงพื้นที่ของคณะกรรมาธิการการเมืองสภานิติบัญญัติแห่งชาติ เพื่อให้ความรู้และข้อมูลเกี่ยวกับโรดแมพหลังการประกาศใช้รัฐธรรมนูญ โดยได้รับเกียรติจากนายกล้านรงค์จันทิก ประธานคณะกรรมาธิการการเมืองสภานิติบัญญัติแห่งชาติ พร้อมด้วยคณะกรรมาธิการการเมืองอีกสี่ท่าน ร่วมลงพื้นที่เดินทางไปศึกษาดูงานในครั้งนี้ ได้แก่ ศาสตราจารย์สมคิดเลิศไพฑูรย์ นายนิพนธ์นราพิทักษ์กุล พลเรือเอกธราธรขจิตสุวรรณ และนายยุทธนาทัพเจริญ พร้อมด้วยผู้ชำนาญการ นักวิชาการและเลขานุการประจำคณะกรรมาธิการ ร่วมประชุมหารือกับนายพินิจบุญเลิศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการอาทิ องค์การบริหารส่วนจังหวัด และทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในแผนพัฒนาจังหวัด ทั้งนี้คณะกรรมาธิการการเมืองสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรดแมพหลังการประกาศใช้รัฐธรรมนูญ ขั้นตอนการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ขั้นตอนการเลือกตั้งสมาชิกผู้แทนราษฎร และการสรรหาสมาชิกวุฒิสภา โดยมีข้อแนะนำให้ทางจังหวัดกระบี่เริ่มทำความเข้าใจ เพื่อเตรียมการประชาสัมพันธ์การเลือกตั้ง และการสรรหาดังกล่าว พร้อมทั้งรับข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการร่างกฎหมายเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาของสภานิติบัญญัติแห่งชาติต่อไปค่ะ
เราไปกำหนดเอาไว้ในหน้าที่ของปวงชนชาวไทย ว่าจะต้องไม่สนับสนุน ในเรื่องการทุจริตประพฤติชอบทุกรูปแบบ ไปกำหนดไว้ในหน้าที่ของรัฐ ว่ารัฐนั้นจะต้องส่งเสริม ประชาชนให้รู้ถึงภัยจากการทุจริตคอร์รัปชัน และจะต้องมีมาตรการ ที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต รัฐจะต้องให้ประชาชนรวมตัวกัน เพื่อช่วยเหลือในเรื่องของการป้องกัน การป้องกันก็คือให้ความรู้กับประชาชน และในขณะเดียวกันในเรื่องของการปราบปรามก็คือการชี้เบาะแสหรือเป็นหูเป็นตาให้กับรัฐ นะโดยจะต้องมีกฎหมายคุ้มครองเขา ในขณะเดียวกัน ก็ได้กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญว่าต่อไปทุกสิ่งทุกอย่างข้อมูลข่าวสารนั้นต้อง ข่าวสารต้องโปร่งใส สามารถจะตรวจสอบได้ นี่คือขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สองคือคัดกรองคน เข้ามาทำหน้าที่เป็นสสสวหรือคณะรัฐมนตรี จะมีกฎหมายหลายมาตราเยอะแยะไปหมด ต่อไปเนี่ยคนที่กระทำความผิด ทุจริต คนที่เอ่อเอ่อ แสดงบัญชีทรัพย์สิน ร่ำรวยผิดปกติถูกยึดทรัพย์ คนที่ถูกจับในฐานะเป็นเจ้ามือการพนัน หรือเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด เกี่ยวเรื่องการค้ามนุษย์ เกี่ยวเรื่องการฉ้อโกงประชาชน คนเหล่านี้จะเข้ามาดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่ได้ นะครับเป็นข้อห้ามเลยไม่ว่าจะเป็นสสสวหรือคณะรัฐมนตรี และในขณะเดียวกันก็มีข้อกำหนดในเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน ในหลายประการที่อยู่ในรัฐธรรมนูญนั้น คือรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้ได้มีข้อกำหนดหลายสิ่งหลายอย่างที่จะให้มีการปราบปรามการทุจริตและในขณะเดียวกัน สิ่งที่สำคัญก็คือเมื่อเราจะปราบปรามการทุจริตคนที่จะเข้าเป็นนักการเมืองจะต้อง ถูกคัดกรองอย่างมากและอย่างเข้มข้นยิ่งกว่ารัฐธรรมนูญฉบับก่อนๆที่ผ่านมาครับ
เราก็ได้คุยหารือกันหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องเรื่องการเลือกตั้งเรื่องพรรคการเมือง อ่าก็หมายความว่าเรากำลังเข้าสู่โหมดปกติ จากเดิมที่เรามีการรัฐประหารเมื่อรัฐธรรมนูญประกาศใช้แล้วเนี่ยก็คงจะได้ มีการเลือกตั้งนะครับการเลือกตั้งระบบใหม่ซึ่งซับซ้อนหน่อยก็พูดกันเรื่องพรรคการเมืองทั้งหลายที่จะต้องเตรียมการทั้งหลาย รวมตลอดถึงเรื่องการปกครองท้องถิ่นด้วยนะครับซึ่งเป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งที่เขียนในรัฐธรรมนูญนะครับก็ พวกทางท้องถิ่นก็มีความเป็นห่วงว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในท้องถิ่นก็อยากเรียนว่า ในเรื่องการปกครองท้องถิ่นคงไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลอบตก็คงดำรงอยู่ นะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในเรื่องของการ รวมท้องถิ่นขนาดเล็กเข้าด้วยกันเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นเราก็พูดเรื่องพวกนี้นะครับในขณะเดียวกันทางท่านประธานก้านณรงค์ก็รับ ฟังข้อคิดเห็นจากหัวหน้าส่วนราชการจากท่านผู้ว่า ท่านปลัดจังหวัดว่ามีปัญหาไหนที่ห่วงใยบ้างโดยเฉพาะเรื่องงบประมาณที่จะมาลงจังหวัดกระบี่ หลายๆเรื่องนะครับทางสนชเองเราเป็นกรรมาธิการการเมืองแต่ก็รับเรื่องทั้งหลายที่ได้พูดกันนั้นนะก็กะว่าถ้ากลับไปที่กรุงเทพก็คงได้พูดคุยกับกรรมาธิการท่านอื่นซึ่งเกี่ยวข้องในเรื่องนี้โดยตรง นะครับ
จังหวัดกระบี่มีเป้าหมายที่จะเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลก โดยมีจุดเด่นด้านการท่องเที่ยวทางทะเล ซึ่งจะพบสภาพปัญหาต่างๆ อาทิ การทำงานซับซ้อนของสถานบริการภาครัฐในเกาะพีพี ปัญหาการคมนาคมในเกาะพีพี ปัญหาการดำเนินงานของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ประจำจังหวัดกระบี่ อาทิ ปัญหาการแปลงยุทธศาสตร์การป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติ ไปสู่การปฏิบัติ ซึ่งจะขาดหน่วยงานที่เป็นเจ้าภาพหลักปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อาทิ การแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายลักษณะปกครองท้องที่ ควรระบุให้ชัดเจน หลีกเลี่ยงการให้เป็นดุลพินิจของผู้ปฏิบัติเพื่อลดปัญหาการตีความต่างกันกับสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนอกจากนั้นคณะกรรมาธิการการเมืองสภานิติบัญญัติแห่งชาติได้ฝากข้อเสนอแนะกับทางจังหวัดกระบี่ในเรื่องของกฎหมายเลือกตั้งอาทิการตรากฎหมายควรมีกลไกกลั่นกรองไม่ให้คนทุจริตได้รับการเลือกตั้งอีกทั้งกรณีการเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่นไม่ควรห้ามดำรงตำแหน่งสองวาระติดต่อกัน ทั้งนี้คณะกรรมาธิการการเมืองสภานิติบัญญัติแห่งชาติ หวังว่าจังหวัดกระบี่จะเป็นจังหวัดหนึ่งที่ได้พัฒนา และทำความเข้าใจเพื่อเตรียมพร้อมการประชาสัมพันธ์ในการเลือกตั้งต่อไปในอนาคต
ท่านได้รับฟังข้อเสนอการพัฒนาจังหวัดกระบี่รวมทั้งข้อเสนอความต้องการของประชาชนในพื้นที่ภาครัฐภาคเอกชนต่างๆ ซึ่ง ผมคิดว่ามันมีความสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศของเรา ส่วนที่เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญโดยตรง ส่วนที่เกี่ยวข้องกับท้องถิ่น ปปช และกกต ท่านก็จะรับไปนำไปพิจารณาในส่วนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของท่าน ในส่วนที่นอกเหนือจาก ภารกิจของท่านเนี่ยท่านก็จะประสานกับ กรรมาธิการที่เกี่ยวข้องเพื่อจะไปแก้ปัญหาให้จังหวัดกระบี่ซึ่งในในขณะนี้จังหวัดกระบี่เนี่ยเป็นเมืองที่ติดต่อสื่อสารและก็พัฒนาประเทศรายได้ให้กับประเทศของเราเนี่ยเป็นจำนวนมาก มีนักท่องเที่ยวมาเข้ามาเที่ยวของเราเนี่ยเป็นอันดับห้าของประเทศไทย เพราะฉะนั้นภารกิจต่างๆจึงมีความซับซ้อน ต้องก้าวไป แล้วก็กฎหมายระเบียบต่างๆนั้นคงจะต้องมีการพัฒนาเพื่อให้สอดคล้องกับจังหวัดกระบี่ไปด้วยครับ
Hotline Thailand Hotline Thailand.
ปิดท้ายกันที่กิจกรรมการแข่งขัน Exclusive Golf Challenge สองพันสิบเจ็ด สินทรัพย์ประกันภัย สนามนี้ไปกันที่เขาเขียว Country Club ผลการแข่งขันเป็นอย่างไรไปลุ้นด้วยกันค่ะ
สปอร์ตฮอตไลน์สนับสนุนโดย Corolla Altis เร้าใจอีกระดับไม่ขับไม่รู้
ช่วงนี้เราไปชมบรรยากาศการแข่งขัน Exclusive Golf Challenge สองพันสิบเจ็ด by สินทรัพย์ประกันภัย ซึ่งเป็นการแข่งขันกอล์ฟทัวร์นาเมนต์รายการพิเศษ เพื่อคัดเลือกนักกอล์ฟสมัครเล่นทั่วประเทศจาก ยี่สิบห้า สนามแข่งขัน เข้าร่วมกิจกรรม The Exclusive Golf Trip ออกรอบเล่นกอล์ฟที่เมืองดานังประเทศเวียดนาม สี่ วัน สาม คืนฟรีค่ะ ซึ่งการแข่งขันรอบคัดเลือกสนามที่ เจ็ด ครั้งนี้ จัดขึ้นที่สนามกอล์ฟเขาเขียวคันทรีคลับ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี โดยการแข่งขัน Exclusive Golf Challenge สองพันสิบเจ็ด by สินทรัพย์ประกันภัย แบ่งออกเป็น สาม ไฟลท์ได้แก่ ไฟลท์ A แต้มต่อ ศูนย์ถึงเก้า ไฟลท์ B แต้มต่อ สิบถึงสิบแปด ไฟลท์ C แต้มต่อ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ โดยใช้กฎกติกาคำนวณการคิดคะแนนแต้มต่อแบ่งไฟลท์ด้วยระบบ สามสิบหก System ค่ะ ส่วนผลการแข่งขันรอบคัดเลือกสนามที่ เจ็ด ที่สนามกอล์ฟเขาเขียวคันทรีคลับ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ผลปรากฏว่าชนะเลิศไฟลท์ C ได้แก่คุณประทีป รัตนจีนะ ชนะเลิศไฟลท์ B ได้แก่คุณภัทรชระ พันผักแว่น และชนะเลิศไฟลท์ A ได้แก่คุณรัชพล ธรรมปรีชาชัย และในการแข่งขันที่สนามกอล์ฟเขาเขียวคันทรีคลับครั้งนี้ มีคุณยันยงเวียงวิเศษ สามารถทำโฮลอินวันได้ในหลุมที่ ห้า ระยะ หนึ่งร้อยยี่สิบ หลา ด้วยเหล็ก เก้า ได้ไปร่วมออกรอบเล่นกอล์ฟฟรีที่สนามบานาฮิลส์กอล์ฟคลับและสนามมองโกเมอรีลิงส์เวียดนาม พร้อมท่องเที่ยวสถานที่สำคัญที่เมืองดานังประเทศเวียดนาม เป็นเวลา สี่ วัน สาม คืนฟรีค่ะ ส่วน สอง นักกอล์ฟผู้โชคดีที่เข้าร่วมแข่งขันได้แก่ คุณพัฒนาพงศ์ศรีเมฆและคุณวิชัยธีระอัธเวชค่ะ
ได้ hole in one ครับ hole in one ไปดานังมูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาท ดีใจมากครับ ไม่คิดว่าจะจะโชคดีขนาดนี้
สำหรับนักกอล์ฟทุกท่านนะครับที่สนใจในการแข่งขัน เรียนเชิญครับ รายการสนุกมากครับเผื่อเป็นผู้โชคดีแบบผมครับ
อยากจะเรียนเชิญนักกอล์ฟสมัครเล่นทุกท่านนะครับ รายการนี้ แข่งขันจริงแจกจริงแล้วก็ไปจริงด้วยครับ
นับเป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดเดินหน้าสนับสนุนมาตลอด สำหรับเซปักตะกร้อ ล่าสุดได้จัดแถลงข่าวการจัดการแข่งขันรีโวคัพ สองพันสิบเจ็ด ชิงเงินรางวัลกว่า สองล้านเก้าแสนบาทค่ะ โดยงานนี้ได้รับเกียรติจากพันโทรุตแสงอุดมรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายกีฬาอาชีพและสิทธิประโยชน์ ร่วมกับคุณสุรศักดิ์สุทองวัน ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับการแข่งขันให้สื่อมวลชนได้รับทราบ ซึ่งการแข่งขันเซปักตะกร้อรีโวคัพ สองพันสิบเจ็ด จะแบ่งออกเป็น สาม ประเภท คือประเภทนักเรียนชายอายุไม่เกิน สิบหก ปี และอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ส่วนประเภทนักเรียนหญิงอายุไม่เกิน สิบสอง ปี และจะทำการคัดเลือกทุกภูมิภาคทั่วประเทศ เพื่อหาตัวแทนจำนวนภาคละ เก้า ทีมรวม สามสิบหก ทีม เข้ามาทำการแข่งขันรอบชิงแชมป์ประเทศไทย ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ที่กรุงเทพมหานครค่ะ
การแข่งขันเซปักตะกร้อเยาวชนนักเรียนนะฮะของ ประเทศไทย ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยโดยความร่วมมือระหว่างการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็ บริษัท โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด โดยการ ที่มีกระทรวงศึกษาธิการนะครับแล้วก็มีสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทย มีบริษัทมาราธอนประเทศไทยจำกัดนะครับมาร่วมกัน ก็จะสร้าง นักกีฬาระดับเยาวชนนะฮะผู้หญิง สิบสองปีผู้ชายสิบสองปีกับสิบหกปี นะครับก็เป็นเวทีหนึ่งซึ่ง เราทำมาต่อเนื่องนะครับเป็นเวลาประมาณเก้าปีแล้วก็ ผลผลิต ก็เกิดในระดับ นักกีฬาระดับนักเรียนอาเซียนระดับ ซีเกมแล้วก็มีหลายคนน่าจะ มาเล่นชุดใหญ่แล้วนะครับใน เอเชียนเกมปีหน้าที่อินโดนีเซียนะฮะ ปีนี้ก็ อยากจะฝาก การแข่งขันให้ น้องๆนักเรียนนะครับได้ เตรียมตัวนะครับแล้วก็ผู้ปกครองก็ดี ท่านผู้บริหารสถานศึกษาต่างๆนะครับทางกระทรวงศึกษาธิการก็ ก็เชิญชวนนะครับแล้วก็มุ่งมั่นที่จะร่วมกัน เปิดเวทีการแข่งขันเซปักตะกร้อระดับ เด็กๆนะครับไปนะฮะไปดูน้องๆเล่นเซปักตะกร้อไป ท่องเที่ยวในจังหวัดต่างๆนะครับขออนุญาตเรียนเชิญชวนแล้วก็หวังว่าการแข่งขันคงจะได้ มีสีสันแล้วก็มีข่าวสารข้อมูลอย่างต่อเนื่องนะครับติดตามชมกันครับ
ทั้งหมดคือ Hotline Thailand ในวันนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าที่ให้การสนับสนุนรายการของเรามาตลอด และขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการของเรานะคะ พบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบห้าในวันพรุ่งนี้ เก้านาฬิกาสามสิบนาที วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง